โอเค สวัสดีเพื่อนๆ สำหรับใครที่อัปโหลดวีดีโอลงนะครับใน YouTube นะครับ ไม่มีคนดูนะครับ ไม่มีใครเห็นวีดีโอของเรานะครับ อาจเป็นเพราะ 2 ปัญหานี้นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ 2 วิธีนี้นะครับ อาจจะช่วยให้วิดีโอของท่านสามารถเข้าถึงผู้คนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่จะได้ไม่พลาดชมด้วยนะครับ สำหรับวิธีการทำให้วิดีโอของเรานะครับ ให้ผู้คนสามารถเข้าถึงแล้วก็สามารถเห็นวิดีโอของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ มีวิธียังไงมาที่ Google ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้เป็น หน้าอัปโหลดวิดีโอของผมนะครับ โอเคนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือเราต้องไปเปิดการมองเห็นวิดีโอ ของเราในการตั้งค่านะครับ ที่หลังบ้านของ YouTube นะครับ สำหรับวิธีที่ 1 นี้นะครับ อาจจะมีหลายท่านที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็จิ้มดูที่ตัวไอด้านบนของคลิปนะครับ ซึ่งผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ซึ่งมันสามารถช่วยให้วิดีโอของเราสามารถเข้าถึงผู้คนได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ วิธีต่อมานะครับ เมื่อเราอัปโหลดวิดีโอเสร็จนะครับ เขียนแท็กพิมพ์แท็กพิมพ์ชื่อวิดีโอแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ แสดงเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ โอเค ทีนี้เลื่อนมานะครับ ให้ท่านมาที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ท่านกดติ๊กตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ มันจะแปลว่าเผยแพร่ไปยังฟีดการติดตามและการแจ้งเตือนไปยังผู้ที่ติดตามเรานะครับ อันนี้ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับ มันก็จะช่วยแจ้งไปยังผู้ที่ติดตามเรานะครับ คนที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของเรานะครับ มันก็จะแจ้งให้เขาได้ทราบ ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่แจ้งเตือนไปยังเพื่อนของเรานะครับ และเพื่อนของเราก็จะไม่รู้นะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับ ก็คือตัวจัดประเภทของวิดีโอของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ กดจิ้มไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้ตัวนี้นะครับ ให้เรามาการตั้งค่าการเผยแพร่นะครับ ให้เราตั้งเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสาธารณะนะครับ ซึ่งทุกคนจะสามารถเข้าถึงและเห็นวิดีโอของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โอเค และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมไปตั้งค่าเปิดการมองเห็นวิดีโอของเราที่หลังบ้านของ YouTube นะครับ ที่ตัว i ด้านบนนะครับ ที่ผมได้สอนไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ มันสำคัญที่สุดก็คือการเปิดการมองเห็นนะครับ อย่าลืมไปเปิดกันนะครับ ก็สำคัญมากนะครับ อย่าลืมไป ทำตามตัว i ด้านบนของคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ